ก็เมื่อยหน้าก็เลยไปนวดหน้าค่ะทุกคนนวดหน้าทีนี้ไปนวดหน้านะคะน้องที่นวดหน้าค่ะพอเจออีฉันปุ๊บ เท่านั้นเลยค่ะ นาย นายคะ เพิ่งใช้ยาสีฟันนายไปได้แค่ประมาณครึ่งเดือน เออ อะไรนะหินปูนร่วงเอากรี๊ดนะคะแม่เจ้าอันนี้เป็นคำพูดที่ทุกคนเป็นคำพูดที่ทักทายกันนะคะที่เจอกันปุ๊บแล้วก็ทักทายกันแบบนี้เลย นาย ยาสีฟันนายสุดยอด ใช้ไปครึ่งเดือนหินปูนหลุดตอนแรกแกว่าอืมคิดว่าฟันคิดว่าฟันแตกนะคะพอเอาลิ้นดุนดูโอ้โหแม่เจ้า เขาบอกว่าหินปูนหลุด สิ้นเดือนนี้ จะสั่งยาสีฟันยี่สิบหลอด ไปทุกคน เขาน่ะบอกว่าเขาซื้อกับพี่กระแตไปลองใช้หนึ่งหลอดหนึ่งหลอดนะคะใช้ยังได้แค่ครึ่งหลอดอยู่เลยไอ้มาเขาบอกว่า นายนายเชื่อไหมยาสีฟันนายอ่ะต้องบอกต่อนะ คือต้องบอกต่อจริงๆนายเชื่อไหม น้องๆในเนี้ยแบบแบบบอก บอกเลยแบบคุยให้น้องๆฟังเลยว่าคือตื่นเช้ามาไม่มีกลิ่นปากเลยจากปกติเวลาคนเรานอนเนาะน้ำลายจะบูดตอนเช้า แล้วอีกอย่างเขาต้องตื่นแต่เช้าไงทุกคนเพื่อไปส่งหลานแล้วก็มาทำงาน ทีนี้เขาก็บอกว่าเป็นธรรมดา ก็จะมีกลิ่นปากมีอะไรเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเหมือนอาการเปรี้ยวปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากแบบแปรงฟันแล้วบ้วนปากแล้วก็ตามนะคะคือมันเจ๋งมากตรงที่ว่า ใช้ไปแล้วทั้งวันไม่มีกลิ่นปากเพราะว่าเขาบอกว่าบางทีเขานวดอ่ะทุกคนบ่ายสามถึงได้กินข้าวเที่ยง คุณลองนึกภาพนะกินแต่น้ำตั้งแต่เช้ายันบ่ายสามไม่ได้กินอะไรเลยเวลาลงมาก็ต้องแบบว่าเอาอะไรเข้าปากคำนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าลูกค้ารอแล้วเขาบอกว่าแต่สิ่งหนึ่งที่เขาสังเกตได้ น้ำลายไม่บูดไม่รู้สึกเหม็นปากเพราะปกติถ้าไม่ได้กินอะไรอ่ะเขาบอกว่าจะมีกลิ่นปากใช่ไหม จะมีกลิ่นปากอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่พอใช้แต่พอใช้ยาสีฟันนายนะเขาบอกว่าไม่ต้องปิดแมสเลยนายไม่มีกลิ่นปากเลยนะคะโอ้มั่นใจเบอร์ล้านนะแต่ก็จริงค่ะวันนี้เขานวดให้ฉันเขาก็ไม่ปิดแมสนะคะปวดฟันก็เอาอยู่นะคะอุดฟงอุดฟันนะใครปวดฟันเอาอุดฟันใครฟันเหลืองแปรงสองครั้งใครมีกลิ่นปากแรงแปรงสองครั้งใช้เท่าเม็ดถั่วเขียวใช้นิดเดียวอย่าใช้เยอะใครที่แบบว่าสามีสูบบุหรี่หรือว่าพ่อสูบบุหรี่หรือว่าใครสูบบุหรี่ ซอกซอกฟันจะเป็นออกสีดำๆน้ำตาลน้ำตาลบอกเลยเอาอันนี้เท่าเม็ดถั่วเขียวไปใส่ที่ลิ้นแล้วกลั้วให้ทั่ว กลัวให้ทั่วเลยแล้วอมไว้ หนึ่งถึงห้า นาทีนะคะหนึ่งนาทีก็พอ อมไว้กลัวให้ทั่วฟันนะคะทุกคนฟันจากที่เหลืองๆหรือว่าฟันซอกฟันที่สีน้ำตาลออกดำๆจะค่อยๆขาวขึ้นนะคะอันนี้คือแบบว่าพิสูจน์มาแล้วนะคะมีคนพิสูจน์มาแล้วเพราะฉะนั้นไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นถูกต้องไหมคะ